สวัสดีพี่น้องป้องปาย พบกับมหานัทคนไทบ้านชาแนล ตอนนี้อยู่เฮือนยายสำพี่น้อง เฮือนแม่เฒ่าป๋าอำนาจพี่น้อง พาอันลูกพาเมียมากินตำบักหุ่ง ก๋วยเตี๋ยวไก่ย่าง มาเบิ่งไก่ย่างเจ้าเด็ดพี่น้องของบ้านแพง ปุ้ย เพิ่นกำลังหิวข้าวพี่น้อง กำลังหาข้าวหาน้ำกินจ้ะ พี่น้องจ๋า ป้า เจ้าคือมาลักเสียบไก่อยู่นี่ <laughs> พี่น้อง จะเบิ่งเด้อไก่ พี่น้อง อันพี่สาวเจ๊ลำพันธ์พี่น้อง นี่เบิ่งเด้อเพิ่น นี่ปิ้งไก่รสเด็ดพี่น้อง บุ้ย ขนาดยังบ่ทันได้ปิ้งนะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บุ้ย นี่ ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง คันอยู่กรุงเทพฯนี่ไม้หนึ่งบ่แม่น 30 บ่ มีแต่เนื้อเด้พี่น้อง เป็นโครงกระดูกก็จริง แต่ว่าโครงกระดูกที่มีเนื้อหลายแหมพี่น้อง เนี่ย อันแต่กี้มันเป็นเพิงพี่น้อง เป็นเพิงหลังบ้าน เป็นครัวเพิ่น บัดนี้เพิ่นม้างออก เพิ่นม้างออกแล้วเพิ่นเอาดินมาใส่พี่น้องนี่ แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดกลับคืนแม่นบ่ป้า เฮ็ดกลับคืนบ่ เฮ็ดเพิงกลับคืนอยู่บ่ เออ เฮ็ดเพิงกลับคืนพี่น้อง เฮ็ดเพิงอันหม่องเฮ็ดคอกเฮ็ดครัว แต่ว่าแต่กี้มันต่ำนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาดินมาใส่อันนี้ เฮือนแม่ป่วงพี่น้อง นี่ โอ้ย เพิ่นเอาดินมาใส่ใหม่พี่น้อง เอาดินมาใส่ใหม่ เอาดินมาใส่ใหม่ให้มันสูง บัดนี้เฮือนต่ำเด้บัดนี้ สิได้ดีดเฮือนขึ้นอยู่บ่
บ่ มันเป็นพักอยู่ มันเป็นอันกำแพงกั้นอยู่
แต่ว่าถนนฝั่งนู้นมันต่ำอยู่เนาะ จังใดน้ำก็บ่ขังเนาะ เว้นแต่ถนนฝั่งนู้นสูง เฮือนน่ะสิน้ำขังบัดนี้ เออ เออ เพราะถนนหน้าบ้านมันต่ำกว่าตั้งเป็นศอกอยู่พี่น้อง บัดนี้ข้างหลังเอาดินใส่พี่น้อง ตะกี้ข้างหลังมันต่ำแฮง น้ำมันขังเนาะป้า จ้ะ ปลูกผักปลูกหมี่ฝนตกแฮงก็จะน้ำขัง เพิ่นปลูกผักเต็มนี่เด้พี่น้องตะกี้ เออ บัดนี้เอาดินใส่ เพิ่นก็สิเฮ็ดเพิงครัวคือเก่า เฮ็ดอันหม่องอยู่หม่องเซาคือเก่าพี่น้อง ยายสำแล้วบ่มีหม่องนอน แล้วไปนอนอยู่หน้าประตูเฮือนพุ้นพี่น้อง ป้าก็จนได้ลี้มาอยู่ข้างยุ้งข้าวพี่น้อง มาเสียบไม้ เตรียมสิออกไปย่างยามมื้อแลง ขายหมดซุมื้อพี่น้อง มื้อหนึ่งหมดจักโลนี่
30 โล
หุ่น มื้อละ 30 โลพี่น้อง 30 โลนี่เฉพาะโครงเด้ บ่ได้รวมตูดไก่ บ่ได้รวมตับ บ่ได้รวมกึ๋น บ่ได้รวมหัวใจไก่เด้พี่น้อง บุ้ย สีงามอีหลีพี่น้อง บัดย่างแล้วแซ่บสิได้พี่น้อง ไก่จังสิแซ่บพี่น้อง คันอยู่กรุงเทพปิ้งหนึ่งสิบ่ 30 บ่ โครงเนื้อ โครงกระดูกจริงอยู่ แต่เป็นโครงกระดูกเนื้อ พี่น้องจ๋า โอ้ย อันนี้กล้วยหยังนี่ กล้วยตานีบ่
จ้ะ กล้วย
กล้วยป่าบ่ ต้นบักใหญ่เนาะ
กล้วยไม้
บ่
จ้ะ
เอา มื้อนี้แม่ใหญ่สำคือมาซอยเจ้าอัน
ลาวอันปวดขา
โอ้ แม่ใหญ่สำปวดขาพี่น้องจ๋า
กินลาบงัวแล้วงัวจอกขาลาว
<laughs> ยายสำกินลาบงัวพี่น้อง กินลาบงัวแล้วก็เลยเฮ็ดบ่ได้ เลยให้ลูกสาวใหญ่มาเฮ็ดพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ทีมงานเฮาก็ซื้อกินอยู่ซุมื้อ กินส่ำใดก็บ่เบื่อพี่น้อง ข้าวร้อนๆก็ได้ เออ ข้อยเห็นลาวเสียบไก่อยู่ ข้อยก็เลยนึกได้ ข้อยเลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ผ่านไปผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าเฮือนป๋าอำนาจตรงข้ามโลตัสเอ็กเพรสบ้านแพงนี่ ตอนเย็นซุมื้อสิพบกับการมหกรรมปิ้งไก่ แม่ใหญ่สำขายเบิดซุมื้อ ขายดีอีหลี ปิ้งละ 10 บาทพี่น้อง คิดแล้ว 10 บาทนี่ คันขายปิ้งละ 10 บาท คันย่างหมดนี่มันก็เงินบ่กี่บาทเนาะป้า มื้อหนึ่งพันกว่าถึงบ่
จ้ะ
พัน
ก็ได้อยู่ 60 70 ไม้
10 ไม้ก็ 10 โล 70 ไม้ก็ 700
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งหลาย แต่คือเราขายราคาตามบ้านนอกเขาเนาะ 10 บาท ป้า คันเจ้าเฮ็ดมื้อหนึ่งเป็น 200-300 ไม้ เจ้าสิบ่ย่างจนว่าหน้าแหล่บ่ป้า อีหลีเนาะ แต่ส่ำนี้เจ้าย่างจนว่าบ่ทันพี่น้อง ขายดีอีหลี โอ้ย เราเฮ็ดสะอาดอีหลี ทุกขบวนการขั้นตอน แม่ใหญ่สำเฮ็ดหมด บ่ว่าสิเป็นคั่วไก่ บ่ว่าสิเป็นอันเฮ็ดปิ้งไม้ ไม้เพิ่นก็เฮ็ดเองเหลาเองพี่น้อง ป้าก็ถ้าหมัก เพิ่นหมักเอง ป้าถ้าเสียบไม้ แล้วก็ถ้าย่าง ถ้าขายให้แม่พี่น้อง โอ้ยนะ บรรยากาศ ของแซ่บประจำบ้านแพงเฮาพี่น้อง เขาถมเมื่อวานนี่บ่ป้า
ถมมื้อเช้านี่ มื้อวานถมมาแล้ว
ได้จักรถ
บ่แม่น 34 รถถึง 35
รถเท่าใด
รถละบ่แม่น 200 กว่า 260
บ่ รวมเกรด
จ้ะ
ถืกกับบ้าน แต่มันเป็นทรงเป็นดินทรายเนาะ บัดนี้หมู่เจ้าสิปลูกผักงามได้ ดินทรายมันเย็น ปีหน้าก็สิได้ปลูกผักเต็มนี่แหละพี่น้อง หว่างนี้บ่าวนัดมาซอยเพิ่นเฮ็ดครัวนี่ สี่ช่อง ห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องนี่บ่าวนัดช่วยกันมัดเหล็ก เทปูน เทคาน ซอยป๋าเพิ่นเฮ็ดรั้ว อันนั้นเพิ่นเฮ็ดก่อนหน้านั้น นี่ห้าช่องที่ฉาบนี่เฮ็ดหว่างหั้น หว่างเดือนกว่าๆเลยพี่น้อง แต่กี้เราปลูกผักเต็มนี่ได้ พี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะ ปลูกผักปลูกหมี่กินเองพี่น้อง นู่น มีใบขึ้นฉ่าย อิหยังก่อ สะระแหน่ ตั้งโอ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ป๊าด บักม่วงนะ น้ำดอกไม้ โอ้ย คักขนาดวะ เฮียนยายสำ แม่เฒ่าป้าอำนาจเลยพี่น้อง บักพร้าวน้ำหอมเด้ ลาวว่าหอมอีหลี ลาวว่าหวานแซ่บหอม บรรยากาศพี่น้อง จังซี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งแซ่บ ไก่ย่างก็ไก่ย่างแซ่บพี่น้อง
น้ำตาลยังอยู่นี่หน่อย ข้อยหยิบมา 2 โลได้บ่ คนจังได๋ให้เขาเอาใส่ถุงให้ข่อยโลเดียว
บ่มีหม่องนอนบ่แม่ ได้ไปแอบนอนปวดขาบ่ กินลาบงัวปวดขาซะบ่ โอ้ย คันภาษาโคราชเขาเรียกเอิ้นว่าพิษกระบูน ตัวนี้ก็สิบ่เอาไปลาบบ่นี่
เดี๋ยวไปบ่ได้ เอาไว้
<laughs> เอาไว้ถ้ามันขันพี่น้องยามมื้อเช้า จ้ะ บรรยากาศ โอ้ กินได้บ่ล่ะ คือบ่เจาะใส่ขวดนม
เวลาสิกินติลูก ให้กินนม
เด็กน้อยถ่ายหลายบ่ได้
จ้า
พี่น้อง บรรยากาศ ปวดขาบ่แม่
เออ
ไปกินหยังมา
เอ้า จังได๋กินลาบเขากับลาบงัว สิดมันสิดเอาจนว่าแม่คลานลงมานอนหลับอยู่พี้เลย
แม่จะได้แม่ไปกับ
ปวดหายปวดหึ
อันเฮาเป็นโรคอันนี้แล้วมันกินแล้วมันพิษเนาะ เขาเรียกว่ามันพิษแม่นบ่
เออ ไปหาหมอเขาก็บ่ท้วงว่าโรคเกาต์เด้
เขาว่าจั่งใดซั่น โรคผู้เฒ่า
มีแต่ความปวดขากับความดันนี่เลย
มันสิโรคเกาต์ตั๊ว คันเฮากินหยังแน่มันผิดแล้วมันก็สิเป็นเนาะ
คันซั่นมันสิเป็นเกาต์คักๆ แต่บ่ซั่นมันบ่มีคือแนวผิดดอก
เออ
แม่ก็บ่กินจักเทื่อดอก โดนแล้ว เขาซื้อมาก็จั่งได้กิน บาดมื้อวานนี่สิน่าซื้อมาเลยได้กิน เอาคือแซ่บแท้พะนะ
กินเข้าไปบัดนี้เฮ็ดเส้นเจ้าของ
กินมื้อเช้านี่อีกเทื่อนึงซ้ำ
<laughs> เลยปวดใหญ่ปวดน้อยติ ถืกเลขไปงวดที่แล้ว
ถืก
03
บาท
อันบ่
บ่ งวดวัน 18
03 เจ้าออกสองเทื่อ เจ้าถืกสองเทื่อบ่ สองเทื่อบ่ได้บ่
เออ
ปาด หมานอีหลีนำเลข 03
มื้อนั้นซื้อ 18
บ่
มันออกเลขล่างลอตเตอรี่ได้สี่ใบ แต่มันไปออกบน
บ่ เออ ก็เลยอดติ
อด ได้ 30 บาทคือเก่านั่นล่ะ แม่บ่กล้าเอาหลายดอกล่ะ มันบ่ถืกก็สิได้เป็นหนี้เขาเจ้าคือเก่า
แม่น ข่อยบ่ถืกสองงวดแหละ งวดว่างหันซื้อ 474 ก็บ่ถืก เออ บ่มีจักสี่นะ
ซื้อ 918 ติ เลขท้ายของลอตเตอรี่มันมีนะ
ปาด อันนั้นเป็นหกเนาะ
เออ 815
ฝันได้ติ
918 ฝัน
เอา เจ้าก็สิฝันคิ้วอยู่เนาะ งวดนั้นเจ้าว่าหวยออก 02 03 ก็ยังออกของเจ้า แปลว่าเจ้าฝันคิ้วอีหลีได๋
งวดนี้นี่แม่ฝันเห็นช้าง
ไอ้ ช้างเขาก็ตีเก้า ช้างเขาก็ตีเก้า
เก้าก็สิ 94
เออ
แม่สิซื้อตัวนี้ล่ะ
เออ
สิมีซื้อ 94 49 กับ 3113
เอางามอีหลีเด้ เลข 94 นี่
ฝันเห็นช้างบักหลายเลย
บัดนี้ถมดินเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดเพิงคือเก่าบ่
แต่ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดให้บุ เฮ็ดเพิง
อันนี้สูงแล้ว ตะกี้มันต่ำพี่น้อง แต่ว่าถมตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำก็เป็นหยัง เพราะหน้าบ้านถนนมันต่ำอยู่ เว้นแต่ถ้าหน้าบ้านถนนสูงเนี่ย บ้านสิต่ำ
ไหลลงหลังบ้าน เพราะว่ามีท่อไหลลงออกทาง
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว นี่แหละพี่น้อง
เอ้ย แม่บ่มีเงินมีคำดอก แม่ก็อำนาจกับเพื่อนบ้านเขาสิเฮ็ดให้ดอก
สู้ไปเนาะแม่ เฮาก็ย่างไก่พอได้ 5 ได้ 10 พอได้เลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะ
เท่านั้นล่ะ
เออ เงินผู้เฒ่าเนี่ย ปีนี้จักปีแล้ว 70 ไป
บ่ 69
โอ้ย ปีหน้าก็ได้ขึ้นเพิ่มอีก 100 นึงแล้วก็สิ 700 ตัว
จังหวะ
ตอนนี้ได้ 600 บ่
ฮอดบ่ล่ะ
<laughs> ฮอดอยู่ สิฮอดจะได๋ ฮอดอยู่
ฮอดก็ดี
เออ ปีหน้าก็ได้ 700 เด้อ สาธุเด้อ อยู่ไป 100 ปีเด้อแม่เอ้ย
เขาบ่เลี้ยง
เออ เจ้าอ้วนขาวแข็งแรงอยู่ดอก เจ้าสิอยู่ 100 ปีดอก หน้าเจ้าอิ่มเจ้าเอิบ บ่มีโรคมีภัย
เอาเด้อว่าซั่น
ผู้ใดว่า
หมู่นี่
<laughs> เขาบ่เลี้ยงแล้วบ่ <laughs> เออ
เขาเว้าหยอกเนาะ
เออ แต่ว่าเจ้าบ่มีโรคมีภัยดอก หน้าเจ้าอ้วนอิ่มขาวเอิบอยู่ หน้าบ่เศร้าบ่หมอง แข็งแรงอยู่แม่
แต่กี้แม่จ่อยจ่อย
เออ
42 43 กิโลหนึ่งดิ
เออ
แต่พ่อใหญ่หนีจากอ้วนขึ้นเลย
เออ
ลาวก็ตายได้ 23 24 ปีแล้ว
เออ ถ้ามันเถาะอ้วนก็อย่ามัน เฮากินแซ่บ
มันกินหลาย มันแซ่บเนาะ
เออ เฮาแซ่บ กินไปเถอะแม่ ตายเฮาก็บ่ได้กินดอก เว้าจั่งซี้ซะ เขาไปเคาะกะโหลงปอกๆ ก็บ่ได้ลุกขึ้นมากินดอก มีแต่แมงวันกิน เออ กินไปโลด หิวอยากหยังกินไปโลด
ทางลูกสาวน้อยก็ซื้อ
เออ เจลำพันธ์นั่น
ลูกสาวใหญ่ก็หาของป่า
เออ
กินซะ มันก็เบื่อบวกกันแซ่บปานหยังดอก
เออ กินโลด กินโลด หิวอยากหยังก็กินโลด ลูกหลานบ่ให้อดละดีแล้ว
แม่น
อีหลีแล้วมีลูกหลานเบิ่งแยง
กินข้าวแม่ก็กินหลาย กินหยังก็กิน เป็นตาบ่เป็นตาตาย มันตายก็บ่เสียดายเจ้าของดอก
เออ ได้กินอิ่มหมดทุกอย่างละติ ไปได้รู้ได้เห็นหมดแหละ ของไหนมันเดียวมันแซ่บบ่แซ่บก็ฮู้จักหมดแหละ
เออ
เออ
เป็นจั่งใด
เออ
ฮอดหม่องฮอดวางกะท่อนตัว
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้อาการผิดปกติ
อิหยัง ปวดขา เออ แล้วปวดขาพี่น้อง
เจ็บหลายก็นอนเนาะบัด
สิต้องเป็นโรคเกาต์แหละข้อยว่า คันบ่แม่นโรคเกาต์คือสิกินหยังนิดหน่อยเข้าไปก็สิปวด
แม่น
แต่ว่าหมอเพิ่นบ่ท้วงซื่อๆ มันยังบ่ออกอาการหนัก
ไปหาหมอรักษาก็บ่ท้วงว่าเกาต์จักเทื่อ
ครับ
ไปกินแต่ยาความดันมานี่ ตอนนั้น
อ้าว สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่าวนัทฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผ่านไปผ่านมา มากินก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งไก่ย่างเฮือนแม่ยายสำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ของแซ่บบ้านแพงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัทกล่าวคำว่าสวัสดีครับ